ชัยภูมิ คืบหน้า นายกเล็กลงพื้นที่แก้ปัญหาหลังเกิดน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ ซึ่งวันนี้ระดับน้ำยังคงขึ้นขึ้นลงลง เหตุจากพายุโซนร้อนโนรู ได้ส่งผลกระทบให้ฝนตกหนัก น้ำไหลเอ่อท่วมเมืองมาหลายวัน เร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน นายธีวรา วิตนากร นายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิได้กล่าวว่า ระดับน้ำในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ ณ วันนี้ ระดับน้ำยังคงขึ้นขึ้นลงลงเป็นช่วงๆ เพราะพิษของพายุโนรู ที่ส่งผลให้เกิดฝนตกลงมาเป็นระยะ ส่งผลให้น้ำบางพื้นที่ทรงตัวและค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ ทำให้พื้นที่การเกษตรและย่านเศรษฐกิจเสียหายเพิ่มขึ้น ในขั้นต้นทางจังหวัดได้สั่งการให้ส่วนราชการแก้ปัญหาด้วยการนำเอากระสอบทรายไปวางปิด ป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจ และอาคารสถานที่ราชการโดยเฉพาะศาลากลางจังหวัด เพราะต้องใช้เป็นศูนย์อำนวยการในการบัญชาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังขณะนี้คือบริเวณหน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล หน้าโรงพยาบาลชัยภูมิ หน้าศาลากลางจังหวัด ถนนสายสี่แยกโรงเลื่อย น้ำได้ไหลเข้าท่วมถนนหลายสายและบ้านเรือนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนหนัก จากพายุโนรู แผงฤทธิ์ทำให้น้ำป่าไหลหลากท่วมเมืองชัยภูมิอย่างต่อเนื่อง ถนนหลายสายและบ้านเรือนชาวบ้านได้รับผลกระทบหลายอำเภอแล้วในขณะนี้โดยเฉพาะชุมชนกุดแคนน้ำท่วมหนัก ทางนายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้หัวหน้าส่วนราชการเตรียมพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารพร้อมถุงยังชีพเตรียมเพื่อเข้าช่วยเหลือในขั้นต้น พร้อมได้สั่งการให้นายกเทศบาลเมืองชัยภูมิเร่งระดมสูบน้ำออกจากตัวเมือง ซึ่งเป็นโซนเศรษฐกิจพร้อมแนวทางป้องกันอย่างเข้มงวด ส่วนนายธีวรา วิตนากร นายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิได้สั่งเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วตามจุดต่างๆ พร้อมสั่งเพิ่มจุดบริการกระสอบทรายให้แก่ชาวบ้านเพิ่มจากเดิม สี่ จุด เพิ่มอีก สาม จุดรวมเป็น เจ็ด จุดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ข้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ถนนคนเดิน สอง ตรงข้ามสถานีสูบน้ำครัวคุณพลอย ถนนบรรณาการ สาม ปากทางเข้าชุมชนกุดแคน ตรงข้ามประปา สี่ หน้าวิทยาลัยเกษตร และเปิดเพิ่ม สาม จุดคือ หนึ่ง บ้านเมืองเก่า สอง บ้านโบราณสถานปรางกู สาม ลานกีฬาชุมชนหนองสัง โดยให้ชาวบ้านนำบัตรประชาชนมาติดต่อณจุดบริการดังกล่าวได้เลยในขณะนี้ ทั้งนี้ทางสถานีอุตุนิยมวิทยาชัยภูมิได้คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า พื้นที่จังหวัดชัยภูมิต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ จากอิทธิพลของพายุโนรูจึงได้ให้ทางชลประทานนำหนังสือแจ้งไปยังอ่างเก็บน้ำต่างๆ รวมถึงชาวบ้านริมน้ำและในพื้นที่เสี่ยงภัย เร่งอพยพและขนของขึ้นที่สูงโดยเร็ว นอกจากนี้ยังกำชับให้อ่างเก็บน้ำห้วยยางบ่าจำเป็นต้องเร่งพร่องน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันมวลน้ำทะลักเข้าสู่ตัวเมือง ซึ่งหากนับจากตอนนี้ยังมีเวลาอีกประมาณหนึ่งวัน ก่อนที่พายุโนรูจะเข้ามาสร้างปัญหาอีกรอบ
ขณะนี้สิ่งที่เป็นห่วงก็คือห้วยเสวที่ท่านเห็นอยู่นะครับด้านด้านหลัง น้ำขึ้นเร็วมากเพราะว่าขณะนี้แม่น้ำชีมันหนุนมาทำให้น้ำระบายออกได้ช้าลง จากเมื่อวานนี้สเกลอยู่ที่ขีดแปดสิบตอนนี้อยู่ที่ขีดร้อยสิบนะครับซึ่งสูงขึ้นไปสามสิบเซน ถ้าถามว่าณวันนี้เนี่ย ตอนนี้เลยเนี่ยเรามีขอบพนังกั้นน้ำเหลืออยู่เท่าไหร่ขณะนี้เราเหลืออยู่แค่ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ เซนเท่านั้นเอง ถ้าน้ำมากว่านี้ ถ้าน้ำมามากกว่านี้นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะล้นสปิลเวย์ มีประชาชนสนใจแล้วก็ถามเหมือนกันครับว่าแล้วอย่างนี้จะสูบเข้าไปทำไม ผมเรียนอย่างนี้ครับขณะนี้เนี่ยแม่น้ำชีเนี่ยมันเกิดการต้านมันหนุนขึ้นมา ถ้าเราหนึ่งเราจะทิ้งน้ำแช่ในเมืองอย่างนี้ไม่ได้ยังไงก็ต้องสูบออกสูบไปไหนเป้าหมายเดียวคือห้วยเสว พอสูบไปปุ๊บเนี่ยห้วยเสวแม้ยกระดับขึ้นก็ตามถ้าเรานึกถึงภาพว่า ในขณะที่แม่น้ำชีหนุนอยู่แต่ถ้าเรายกระดับใส่อัดอัดกันไปห้วยเสียวมันจะขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อน้ำมันขึ้นสูงโดยธรรมชาติมันก็จะเป็นเทสตัวหนึ่งที่จะผลักดันน้ำไปชีได้เร็วขึ้น นะครับเพราะนั้นมันไม่มีทางอื่นเลือกนอกจากอัดเข้าห้วยเสียวอย่างเดียวหลังน้ำมันขึ้นก็ต้องขึ้น แต่ถามว่าจะหยุดตอนไหน เวลามันล้นพนังกั้นน้ำมาทุกอย่างก็ต้องจบ game over นะครับ แล้วขณะนี้เนี่ยถ้าจะเห็นว่าฝนมันปรอยๆอยู่
News24 วรากร วงศ์นรา ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน